ร้อนเดือดร้อนอย่าลง
ดาดาดา
ออกมาแม่กันดาขอขอหมอลำ คำขอขออภัย เอาบาง
โอเคไม่เป็นไร
คารอกบ้าง
อันนี้ลบเท่าไหร่ละ อันนี้ลบไปเท่าไหร่ละ
ลบไปเสียงครับลบสอง
ไม่ต่ำหรอกเออเพราะว่า ไอ้นี้ใจจะขาดอยู่เลย ขออีกทีหนึ่งบีมไอ้ตรงไหนไม่ได้ฮัมเมโลดี้ไป ความสบายก่อน สูงหรือต่ำ เพราะว่าลดกว่านี้ครูไม่ให้เพราะไม่งั้นเพลงไม่สนุก
ครับ ได้ครับเอาเอาสนุก
เออ เอาสนุกเออ
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะมีตรงเนี้ยอาจจะมีพวกอ่าพี่ๆคอรัสมาช่วยฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี โย่ฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ยเขาจะมาช่วยช่วย เราก็จะผ่อนแรงไปอีกเออ
ขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll ก็เล่นแต่ rock and roll เทงนงเทงโนโยกมันถึงหนอ หรือเอาแต่พวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore หา เลื่อน
เดี๋ยว
แล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์
เดี๋ยวนิดนึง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 เดี๋ยวพี่ต้องช่วยอีกวิธีหนึ่ง ลองดูลองดู
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll ก็เล่นแต่ rock and roll เท่งนงเท่งโนโยกมันถึงหนอ หรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard ถนัดเหลือเกินฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์ ฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ น้องงามก็งามละออน้องงามก็งามละออทำไมกันหนอมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดีก็จังบ่พอ สำนีเนาะสำนีพอไว้สากรลำบ่เป็นแล้วมันสิ้นเดือดร้อน เดือดร้อนสิ้นเดือดร้อนเดือดร้อน น้อง มา แม่กันดามาขอหมอลำพอคงคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขาร้อกบ้างขาร้อกบ้าง
อันนี้สบายขึ้นไหมอันนี้สบายขึ้นไหมเอออันนี้ดีกว่า เนี่ยบีมบีมไปให้พี่ถังช่วยเรื่องสำเนียงอีกอันหนึ่งที่จะต้องช่วย เรื่องรวบคำ น้องรวบคำไม่ได้ เอองั้นถังต้องช่วยเรื่องรวบคำอย่างเช่นในตรงเนี้ยมันจะเริ่มกระจังว่าพอ สำนีเนาะสำเนียพ่อไว้สากรเนี่ยคำว่าซาเนี่ยร้องเป็นสา
นี่พ่อไว้สากร
จังกระจังว่าพอ
พ่อ
สำนีเนาะสำเนียพ่อไว้สากร
สำนีเนาะ สำนีพ่อไว้สากรลำมาเป็นน้ำมันสิ
ล้ำว่าเป็นล้ำว่าเป็นนะมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนต้องสั้น
เพลงแบบนี้อยู่ที่อยู่ที่เว้นวรรคด้วยครับ
เออต้องอยู่ที่เว้นวรรคที่พี่ต้องบอก
ไม่งั้นไม่งั้นเราหายใจไม่ทันนะ
คืออย่าอย่าร้องเป็นประโยค อย่าร้องเป็นประโยคนิดเดียวนะแค่กระจังว่าพอ
เขาเขาจะ
สำนีเนาะสำนีละพ่อไว้สากร
พ่อไว้สากรลำมาเป็นน้ำมันสิเดือดร้อน
ล้ำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน
เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน
เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน จะยันนองหานางาเนี่ยคือมันต้องแบ่งเป็นคำ
ประมาณประมาณสี่ห้องนะครับ
เออ สั้นๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยสั้นๆแบบนี้ น้องงาม
งามละออน้องงามก็งามละออทำไมกันน้องมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดี
แล้ว โอเค
ฮิปฮอปป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ น้องงามก็งามละออน้องงามก็งามละออทำไมกันน้องมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดี
เออ
สำนีเนาะสำนีพ่อไว้สากรอาลำบ่เป็นน้ำมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน
พอแล้ว <laughs> โอเค ไปจะ อ่า อ่า เดี๋ยวคีพี่ต้องสรุปให้ ประมาณนี้สบายขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปจัดการเรื่องการหายใจสนุกไว้ลูกเพลงนี้สนุกมาก
ครับสนุกอย่างเดียวครับ
เชื่อดิรับรองคน ไปเรียบร้อย